สวัสดีค่ะทุกคนครายสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะ ไปนอนที่ไปค้างที่บ้านหลังใหม่นะคะ คือเกดกับสลิมเนี่ยเราเพิ่งซื้อบ้านใหม่ได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ไกลจากที่นี่มากนะคะ ประมาณ100กิโลนะคะ เราก็จะไปค้างกันครั้งแรกเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปกันแล้วนะคะ แต่ว่าไปทำความสะอาดอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะไปค้างกันแล้วก็มีครอบครัวสลิมด้วยนะคะ พ่อแม่แล้วก็พี่ชายแล้วก็จะไปเหมือนเป็นทริปครอบครัวนะคะ วันหยุดเราก็จะไปรวมตัวกันที่นั่นเนาะเพราะว่าที่นั่นนะคะ อากาศดีมากนะคะ มันไม่ร้อนเหมือนที่นี่ ก็ไม่ได้แบบเป็นบ้านใหม่นะคะ ทุกคนก็เป็นบ้านมือสองนะคะเราก็ไปซื้อด้วยความบังเอิญนะคะ แล้วก็สลิมชอบเราก็เลยซื้อ แต่ก็คงไม่ได้ไปอยู่เพราะว่ามันไกลนะคะ เราก็คงอยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยนะคะ ไปทริปวันหยุดของเรานะคะ ไปค่ะ อะไรลูกมัน happy ดีนะอะไรคะตอนนี้นะคะเราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคนเรามาเจอวิวตรงนี้สวยมากนะคะ ข้างล่างก็เป็น จริงๆมันเป็นนาข้าวสาลีนะคะ เป็นทุ่งข้าวสาลี แต่ว่าเขาเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีแพะแกะน้องแพะนะคะ อยู่ข้างล่างเขาก็เลี้ยงแพะเราก็เลยมาจอดชมวิวกันนะคะ แล้วก็มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ทุกคนมันก็คือเป็นตึกนะคะ ทุกคนเพราะว่าคนตุรกีเนี่ยที่อยู่อาศัยเขาก็จะเรียกเป็นบ้านนะคะ เป็นตึกบ้านเราจะเรียกเป็นแบบคอนโดอพาร์ตเมนต์แต่ว่าที่นี่เขาเรียกเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวตอนแรกเราจะไปซื้อเตียงกันก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามาทำความสะอาดอาทิตย์ที่แล้วเราขนของทุกอย่างเข้ามานะคะ แล้วก็เรายังไม่มีที่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อที่นอนก่อนจริง ๆ มันมีแหละ มันมีที่นอนเป็น3ฟุตนะคะ2อัน มันมี4มันมี5ห้องนะคะ ทุกคนแต่ละห้องอ่ะมันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์มีเตียง แต่ว่ามันก็จะเป็นเตียงเล็ก ๆนะคะ แบบ 3.5 ฟุตอะไรเงี้ยสำหรับนอนคนเดียวนะคะ ซึ่งสลิมไม่อยากนอนแยกกับเมียนะคะ <laughs> นางก็เลยจะไปซื้อที่นอนใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อที่นอนใหญ่กัน คือทุกคนเกดจะบอกว่าสลิมติดเกดมากนี่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตั้งเดือนกันยาเนี่ยก็จะ4ปีนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้ปัจจุบันนางไม่เคยออกไปเที่ยวกับเพื่อนเลย โดยที่ไม่มีเกดไปด้วยนะคะ ไม่เคยไปเที่ยวกลางคืนเลย ขนาดไปบ้านแม่ไปเยี่ยมแม่อะไรเงี้ยถ้าเกดไม่ไปด้วยนางก็จะไม่ไปก็คือไปไหนเนี่ยต้องลากเมียไปด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวออกไปซื้อเตียงเนี่ยก็จะลากเกดออกไปด้วยนะคะ ไปซื้อที่นอนนะคะ <laughs> เราจะพาทุกคนลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อเตียงกันนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์บ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนซึ่งระเบียงตรงนี้นะคะ ทุกคนใหญ่มากนะคะ กว้างกว่าห้องรับแขกบ้านที่เกดอยู่ปัจจุบันประมาณ2เท่านะคะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ก็พอเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงนะคะ ก็สามารถแบบวางโซฟาอะไรได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้มี2ห้องนอนนะคะ1ห้องนอนห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวห้องนอนห้องนี้ก็เดี๋ยวเราจะมานอนกันคืนนี้นะคะซึ่งก็เป็นโล่งๆยังไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นตู้ที่มันมีมากับบ้านนะคะก็บ้านเขาให้เรามาด้วย ตู้เนี่ยเขาให้เรามาด้วยนะคะ ก็ยังแบบสภาพดีมากเลยนะคะ ซึ่งทุกห้องนอนเนี่ยก็จะมีเตียงแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ที่แบบบ้านเก่าเขาให้โซฟาเขาก็ให้ตู้เย็นเขาก็ให้เขาให้แบบหลายอย่างเลยในบ้านนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ <laughs> มาอีกห้องหนึ่งนะคะ เตออันนี้คือเตียงที่เกดบอกนะคะ ทุกคนมันเป็นแค่เตียงนะคะ แล้วก็ ยังไม่มีฟูกนะคะ อันนี้เราเอามาจากบ้านนะคะ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ทุกคนบ้านนี้ก็ประมาณ 7-8 ปีนะคะ ทุกคนแต่ว่าสภาพก็คือยังดีอยู่นะคะ ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างนะคะ ก็ลงมาจากชั้น2นะคะ ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะคะ ทุกคนเปิดเข้ามาก็จะเจอกับโถงตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้อง <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อีกห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอนนะคะ ห้องรับแขก ห้องครัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะให้พ่อกับแม่นอนห้องนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีเตียงใหญ่แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ ทุกคนก็อยู่ในห้องนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลายสวัสดีค่ะ เอ้ยหน้าอึนมากเลย เดินทางมา100 กิโล อันนี้ที่นอนโครายนะคะ เราเอามาด้วยนะคะ
Ben çekme.
เช็ค แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ ออกไปเป็นระเบียงนะคะ ทุกคน โอ้ คิมบัว
Nerede? Evet. <laughs> Oğlum.
ตอนนี้ก็เป็นระเบียงจากห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนเป็นระเบียงเล็กๆนะคะ แล้วก็ทะลุไปห้องครัวได้นะคะมา ครัวก็มีของนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเราเพิ่งเอามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องใต้บันไดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นแบบที่เก็บเป็นระเบียบกว่านี้นิดนึงนะคะ เอาไว้วางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ คืนนี้ยายทวดกับพี่ชายก็จะนอนในห้องนี้นะคะ แล้วก็จะมีระเบียงออกไปตรงนี้ด้วย ซึ่งระเบียงตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ตากผ้านะคะ
Oğlum böyle dikkat hele değil mi oğlum? Konuşamam gari, yoruldum. Çok konuşmam ben. Az konuşurum seninle. Değil mi? Ha? Çok konuşmayalım gari.
เดี๋ยวเราจะทำข้าวห่อใบองุ่นนะคะ ทุกคนข้าวห่อใบองุ่นก็จะเป็นอาหารของคนตุรกีน่าจะแถบๆนี้แล้วนะคะอาเซอร์ไบจานอะไรแถบๆเนี้ยเขาก็จะมีเมนูนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะทำแบบแตกต่างกันไปนะคะ ก็จะเป็นแบบประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆกันเขาก็จะมีวัฒนธรรมการกินคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่เกดค่อนข้างชอบมากเลยนะคะ มันเป็นข้าวที่เอาไปคลุกกับเครื่องเทศ แล้วก็เอามาพันกับใบองุ่นนะคะ ทุกคน ก็เราลวกใบองุ่นเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสข้าวนะคะ ก็เป็นข้าวสารธรรมดาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเครื่องผสมที่แบบใส่กับข้าวนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริกหยวก แล้วก็เดี๋ยวจะมีเครื่องเทศต่างๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวแม่เตรียมเครื่องเทศอยู่เดี๋ยวเกดก็จะมาหั่นอันนี้นะคะ หั่นให้มันเล็กๆนะคะ เดี๋ยวก็ต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ เมื่อกี้เกดลืม กดถ่ายนะคะ ทุกคนในนี้นะคะก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริกหยวกแล้วก็หอมใหญ่ที่หั่นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวสารลงไปนะคะข้าวสารล้างสะอาด แล้วก็เกลือพริกไทยป่น มิ้นท์อบแห้งนะคะ อันนี้ผงมิ้นท์นะคะ ผงสะระแหน่นะคะ แล้วก็โหระพาแล้วก็พริกตุรกีนะคะพริกป่นแบบเผ็ดน้อยนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ แค่นี้ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ ทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้เครื่องครัวทุกอย่างเราขนมาจากบ้านหมดเลยนะคะ ทุกคน ขนมาอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เอาใส่รถตู้พ่อมา ทุกอย่างตั้งแต่กะละมังยันช้อนนะคะ ที่นอนหมอนผ้าห่มอะไรเงี้ยก็คือขนมาหมดเลยนะคะแล้วก็เราเอามาผัดนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเพื่อให้ข้าวมัน ร่วนๆนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> Bu yeter mi anne? Şok mu?
Az çok.
Şok.
Çok. Çok az az.
Bu iyi mi?
İyi.
เมนูนี้จะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่ากว่าจะเสร็จนะคะ ทุกคนมันต้องห่อทีละใบทีละใบนะคะ
Allah.
Geldi ufak.
คิมแกดี
Anam.
Ufak aşçı geldi. Ufak aşçı geldi.
ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอคะ
Durmam demire bakalım eline.
ฮะ
Yesin. Hele, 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 hele.
Ufak aşçı geldi.
ยิ้มหน่อย ครับ
Başka bir şey.
Ne oldu?
ยิ้มหน่อยครับ
Gel, al bak elini elini.
Ne?
บ๊ายบา ย
Bay bay.
บ๊าย บาย
Hadi be. El salla. El salla.
Hoş geldiniz.
Maşallah geldi.
Gelinler yaprak sardırıyor. Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hoş geldin.
Gelin bakalım.
Çok görüşemez siz de yapalım. Kolay gelsin anne diyor.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hoş geldin. Koray.
Öpsün annesi öpsün. Babamla da öpebiliyor musun?
Otur. Öper öper. Babaannesi de öper, herkes öper oğlum. Değil mi oğlum?
Hemen anneye bakarmış, hemen anneye bakarmış hep.
เมื่อห่อเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็จะเรียงใส่หม้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตุ๋นนะคะ เพื่อให้มันสุกนะคะ ตอนนี้ก็อาเซลิมก็มาเยี่ยมเราด้วยนะคะ บ้านเขาอยู่ใกล้ๆนะคะ เขาเป็นคนแนะนำให้เซลิมซื้อบ้านหลังนี้นะคะ พอดีเรามาเขาก็เลยแวะมาเยี่ยมเนาะน้ำซอสก็จะมีเป็นเนื้อมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ
İyi,
Yeter mi anne?
yeter.
Yeter. Başka?
Su koy, su koy.
Su koy. Çok mu su?
Koy biraz işte.
แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวตั้งไฟตุ๋นนะคะทุกคน แล้วก็เอาน้ำนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ฝานกระเทียมใส่ด้วยนะคะทุกคนหรือไม่ใส่ก็ได้เนาะถ้าไม่ชอบนะคะแต่ถ้าใส่มันก็จะมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะแล้วก็ใส่เนยนะคะบุเยท่าไหม
Parça parça.
Parça parça. Anladım. ใส่ให้ทั่วๆนะคะนี่แบบนี้กระจัดกระจายกันนะคะแล้วก็เอาจานคว่ำไว้นะคะให้มันจมน้ำทั้งหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวปิดฝาแบบนี้แล้วก็รอสุกแล้วก็กินได้นะคะ
สวัสดีครับดามิ
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้ครอบครัวของอาสลิมก็กลับแล้วนะคะทุกคนเราก็ไม่ได้กินข้าวห่อใบองุ่นนะคะเพราะว่าเขากินข้าวกันมาแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่กินเราก็เลยไม่ได้กินนะคะ <laughs> นี่นะคะมันก็สุกเรียบร้อยเดี๋ยวเกดให้ดูนะคะ ตาดาดา อันนี้เดี๋ยวเกดจะเอามาชิมให้ทุกคนดูนะคะ2 อัน 3แล้วกัน <laughs> ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อ๋อร้อน <laughs> เที่ยงคืนแล้วนะคะทุกคน <laughs> รู้สึกผิดเลยอ่ะปกติคือหลัง2 ทุ่มเกดก็จะแบบไม่ค่อยกินอะไรแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาเที่ยวบ้านใหม่นะคะก็คือบ้านหลังนี้ก็คงจะไม่ได้มาอยู่นะคะเพราะว่ามันไกลแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อด้วยนะคะ <laughs> ซื้อด้วยความแบบบังเอิญจริงๆนะคะตอนที่เซลิมซื้อนะคะเกดก็ งอนอยู่เหมือนกันก็คือหลังจากซื้อเสร็จก็คือไม่คุยกันประมาณ 2-3 วันนะคะ <laughs> เมื่อวันหยุดยาวที่ผ่านมาน้องชายสลิมมานะคะแล้วเราก็มาเยี่ยมคุณอาของสลิมที่นี่นะคะซึ่งเขาก็อยู่ที่นี่แล้วเขาก็แนะนำสลิมว่ามีบ้านหลังนี้ขายคือบ้านหลังนี้เป็นคนรู้จักของอาสลิมนะคะเขาขายแล้วอาก็พามาดูบ้านพอมาดูเสร็จสลิมก็ชอบแล้วนางก็ตัดสินใจว่าเราจะซื้อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ซื้อวันนั้นเลยนะคะแล้วทีนี้เกดก็แบบ ก็เหมือนงงไม่ <laughs> ได้คิดมาก่อนว่าเราจะซื้อบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สลิมก็บอกว่ามันสมเหตุสมผลกับราคากับบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเราขายเราก็ได้กำไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คงไม่ขายนะคะก็คงจะเก็บไว้อะไรเงี้ยเผื่อหน้าร้อนอาจจะมาอยู่ที่นี่สักปีละ 2-3 เดือนแล้วเราก็คงจะแบบไม่ทำอะไรที่นี่มากนะคะก็คงจะแบบอาจจะทาสีนะคะเพราะว่าเกดไม่ค่อยชอบสีอันเนี้ยนะคะ มันดูแบบ เก่ามันดูแบบโบราณนะคะเกดจากทาเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะและที่นี่ก็อากาศดีมากนะคะทุกคนจะแบบเขาจะไม่มีแอร์ในบ้านเลยนะคะไม่มีแอร์มีพัดลมแต่ก็คงไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเป็นแบบแอร์ธรรมชาติอากาศดีมากที่เมืองที่เกดอยู่อันทาเลียเนี่ยอากาศก็คือ40กว่าองศาเกือบ50นะคะแต่ที่นี่ไม่ถึง30นะคะแต่ว่าหน้าหนาวก็จะหนาวมากก็จะมีหิมะตกอะไรที่นี่นะคะก็คลิปนี้นะคะเกดก็คงต้องขอตัวจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะว่าเราจะทำอะไรกับทริปวันหยุดของครอบครัวเรานะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเกดด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมชมวิดีโออื่นๆอยู่ทางด้านข้างนี้ด้วยนะคะวันนี้เกดไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวจะพาไปบ๊ายบายกับครอบครัวสลิมด้วยนะคะ
Bay bay. Hadi bay bay et İsmail sen.
He? Bay bay. Sen desene.